ผงะเจอกองอุจจาระหน้าบ้านนึกว่าหมาที่แท้มนุษย์ป้านายสมยศภูลขวัญอายุ 44 ปีค่ะร้องสื่อให้ช่วยนำมนุษย์ป้ารายหนึ่งไปดูแลรักษาบำบัดอาการทางจิตด่วนหลังใช้หน้าบ้านของตัวเองมานั่งอุจจาระเต็มหน้าบ้านกว่า 10 ครั้งโดยนายสมยศเผยว่ากลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาขณะกำลังจะออกไปทำงานก็เห็นกองอุจจาระถ่ายไว้หน้าบ้านตอนแรกคิดว่าสุนัขก็เลยล้างทำความสะอาดโดยไม่คิดอะไรจนช่วงปลายกรกฎาคมค่ะถึงวันที่ 7 สิงหาคมก็ยังคงเห็นกองอุจจาระเต็มหน้าบ้านโดยกองอุจจาระนี้ค่ะเหมือนของคนที่ท้องเสียจนชักจะทำความสะอาดไม่ไหวก็เลยลงทุนติดกล้องวงจรปิดหน้าบ้านแล้วก็ตามเพื่อนมาช่วยพอวันที่ 10 สิงหาคมค่ะตนก็ได้รู้ความจริงว่ากองอุจจาระที่ทำความสะอาดทุกวันเป็นฝีมือของหญิงสูงวัยที่พักอาศัยในละแวกดังกล่าวอายุ 50 ปีมาถ่ายไว้แล้วก็ใช้สายยางจากก๊อกหน้าบ้านเนี่ยล้างทำความสะอาดลักษณะเหมือนใจเย็นเหมือนทำเป็นเรื่องปกติทั้งนี้ค่ะเมื่อลองสอบถามคนแถวนั้นก็พบว่ากลางวันหญิงรายนี้ไม่ออกจากที่พักแต่กลางคืนค่ะจะเดินไปเดินมาก็วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเข้าไปดูแลหน่อยและไม่อยากให้ไปสร้างความเดือดร้อนกับใครอีกค่ะ